สวัสดีครับ พบกับ PenRaf รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาทำการแกะกล่องแล้วก็รีวิวเคสสำหรับ iPhone สิบสาม และ iPhone สิบสาม Pro ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อที่ได้รับความนิยมกันอย่างมากในสหรัฐอเมริกานะครับ เคส Otterbox Symmetry Plus เรามาเริ่มที่บรรจุภัณฑ์กันก่อนเลยนะครับ บรรจุภัณฑ์ของ Otterbox ก็จะเป็นกล่องกระดาษสีขาวนะครับ มีโลโก้อยู่ด้านบนนะครับ Otterbox แล้วก็รวมทั้งชื่อรุ่นด้วยก็คือ Symmetry Plus ซึ่งออกแบบมาให้รองรับ MagSafe ได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมทั้งเรื่องของการใช้งานร่วมกับสัญญาณ ห้าจี นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการกันกระแทกที่ผ่านการ Drop Test ระดับ Military Grade และก็ Drop Test ในมาตรฐานของตัวเองนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ จะมีสติกเกอร์บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่รองรับ iPhone สิบสาม Pro ในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริเวณด้านข้างก็จะมีสกรีนชื่อรุ่นอยู่ด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดข้างหลังเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับ เรื่องของการ Drop Test ที่เป็นมาตรฐานพิเศษสำหรับเคสของ Otterbox นะครับ ซึ่งเน้นเรื่องการใช้งานหนักจริงๆนะครับ ซึ่งถือว่ามีมาตรฐานที่สูงกว่า Military Grade ถึง สาม เท่านะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการรองรับ MagSafe เรื่องของการออกแบบให้มีขนาดที่บางขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างที่กันกระแทกได้ดียิ่งขึ้น บริเวณด้านหน้านะครับ จะมีช่องที่เปิดไว้นะครับ เป็นบริเวณที่เราสามารถสัมผัสวัสดุ แล้วก็คุณภาพของการผลิตของตัวเคสของ Otterbox ได้นะครับ ซึ่งเคสของ Otterbox นะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ออกแบบด้วยวัสดุคุณภาพดีและมีความแข็งแรงทนทานอย่างมากทีเดียว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ การแกะกล่อง Otterbox ก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ มีตำแหน่งในการเปิดกล่องที่อยู่บริเวณด้านบน เดี๋ยวเราดึงเคสออกมา นอกจากตัวเคสที่ดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของเอกสารที่เป็นเอกสาร warranty หรือเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันด้วย เราข้ามไปดูตัวเคสกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Otterbox Symmetry Plus สำหรับ Symmetry นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้มีขนาดบางขึ้นนะครับ แต่ยังคงความแข็งแรงและการกระแทกได้เป็นอย่างดี ผิวของวัสดุนะครับ ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ ช่วยลดเรื่องของการเกิดรอยของเคสได้ดี บริเวณด้านล่างก็จะมีโลโก้ของตัว Otterbox อยู่นะครับ ด้านบนบริเวณกล้องนะครับ ก็จะมีขอบที่นูนขึ้นเพื่อป้องกันตัวเลนส์กล้องของเรา นี่นะครับ ดูชิ้นงานใกล้ๆนะครับ เป็นเคสที่มีการประกอบที่พิถีพิถันอย่างมากนะครับ เรามาดูบริเวณด้านข้างกันบ้างนะครับ บริเวณด้านข้างจะมีขอบที่มีการเล่นลวดลายนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัสดุสองประเภทก็คือเป็นพลาสติก และเป็นยางที่เขาเรียกว่า synthetic rubber นะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นและมีความแข็งแรงสูงทีเดียว มาดูบริเวณด้านล่างนะครับ บริเวณด้านล่างจะมีช่องที่เจาะไว้สำหรับลำโพงไมค์และตำแหน่งที่เป็นพอร์ต Lightning สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งช่องก็มีขนาดกำลังดีนะครับ บริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ มีการเล่นลวดลายระหว่างตัวพลาสติกแข็งและตัวยาง รวมทั้งมีปุ่มกดต่างๆด้วย บริเวณด้านบนก็เช่นกันนะครับ จะมีทั้งตัวพลาสติกแข็งและตัวยาง ถ้าดูบริเวณด้านในนะครับ ผิวสัมผัสด้านในจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่สิ่งที่มีความแตกต่างจากรุ่น Symmetry รุ่นธรรมดาก็คือจะมีตัว MagSafe ที่เป็นแม่เหล็กสำหรับรองรับการทำงานร่วมกับอุปกรณ์ MagSafe มาดูขอบจากด้านในกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดต่างๆทำได้ประณีตทีเดียวนะครับสำหรับเคสของ Otterbox ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่มาใช้ทำปุ่มกดต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ตำแหน่งช่องต่างๆที่มีการเจาะไว้สำหรับการใช้งานทั้งเรื่องของลำโพงใหม่ แล้วก็ตำแหน่งในการเปิดปิดเสียงด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าประทับใจในเรื่องคุณภาพในการผลิตอย่างมากนะครับ อันนี้ผมก็ลองทดลองความยืดหยุ่นของตัวยางที่อยู่บริเวณขอบข้างๆของตัวเคสด้วยนะครับ มีความยืดหยุ่นดีทีเดียวแล้วก็ยังแข็งแรงด้วย จริงๆแล้วเรื่องของสีของเคสนะครับก็มีให้เลือกหลายสีนะครับสำหรับสีที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเป็นสี Navy Captain นะครับ เป็นสีออกโทนฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน ให้เหมาะกับตัว iPhone ของผมนะครับ ที่เป็นสี Sierra Blue นะครับ ที่ออกโทนสีฟ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของวิธีการใส่เคสกัน เนื่องจากขอบด้านข้างนะครับ เป็นยาง เพราะฉะนั้นวิธีการใส่เคสก็จะไม่ได้ยากมากนักนะครับสำหรับเคสรุ่นนี้ วิธีการใส่ที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัด แต่ผมเลือกจากบริเวณด้านที่มีปุ่มกดเยอะๆก่อนนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือนะครับ ดันบริเวณด้านซ้ายมือให้ตรงล็อกปุ่มต่างๆก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปกดให้แต่ละมุมเข้าล็อกพอดี มาดูกันว่าเมื่อใส่เคสแล้วนะครับ การใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มจากบริเวณปุ่มกดต่างๆก่อนนะครับ ปุ่มที่ถูกออกแบบมาให้เป็นปุ่มยางนะครับ ก็ถือว่ากดได้ง่ายนะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ แม้แต่บริเวณด้านข้างก็เช่นกันนะครับ แม้ว่าตำแหน่งของปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ มีช่องขนาดเล็กสักนิดนึงนะครับ อาจจะลำบากสำหรับคนที่มีนิ้วมือขนาดใหญ่ แต่ก็ถือว่าทำได้ไม่ยากมากนักนะครับ ตำแหน่งปุ่มที่ใช้ในการเพิ่มลดเสียงนะครับ ก็กดได้ง่ายเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาให้ตอบสนองเรื่องของการใช้งานและการกดต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียว เรื่องของขอบด้านข้างนะครับ บริเวณรอบเครื่องก็จะมีการยกให้ขอบมีการนูนสูงขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าช่วยป้องกันหน้าจอได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ความสูงของขอบที่ยกขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับตัว Otterbox ที่เป็นรุ่นพี่อย่าง Defender หรือ Commuter แต่ก็ช่วยให้เรามั่นใจได้นะครับ เวลาเราคว่ำหน้าจอของ iPhone ลงบนพื้นแล้วจะไม่มีการขูดขีดกับตัวผิววัสดุของพื้นนะครับ ด้านบนจะมีขอบนิดนึงนะครับ ที่มีการเว้า น่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบมาให้รองรับกับการใช้งานร่วมกับตัวลำโพงด้านบน เรามาดูที่ช่องด้านล่างกันบ้างนะครับ ช่องด้านล่างก็เจาะมาพอดีพอดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของลำโพง ตำแหน่งของไมค์ และก็ตำแหน่งของพอร์ต Lightning เรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยพอร์ต Lightning นะครับ ก็ถือว่าทำได้ง่ายทีเดียวเนื่องจากว่าช่องที่เจาะไว้นะครับ มีการเว้นขอบอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต Lightning ที่เป็นของสายของ Apple เองนะครับ หรือว่าพอร์ตที่เป็น Third Party ก็ไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวเราพลิกไปดูบริเวณด้านหลังของตัวเคสกันบ้างนะครับ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ว่าผิวสัมผัสของ Otterbox นะครับ ในรุ่นนี้ออกแบบมาให้เกิดรอยขีดข่วนได้น้อยนะครับ เป็นวัสดุที่คงทนทาน แล้วก็ตัวขอบนะครับ ที่มีการออกแบบให้นูนขึ้นบริเวณที่ใช้ในการป้องกันตัวกล้องนะครับ ของ iPhone ก็ถือว่าสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้สูงมากนัก เป็นการออกแบบเพื่อให้เคสมีขนาดบางที่สุด แล้วก็มีน้ำหนักเบา ฉะนั้นการคว่ำหน้านะครับ หรือการวาง iPhone ไว้บนพื้นผิวก็ถือว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่ามีขอบที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันทั้งหน้าจอและตัวเลนส์อยู่ระดับหนึ่ง แต่เนื่องจากกล้องของ iPhone สิบสาม นะครับ มันนูนขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เวลาเราวางเคสกับพื้นนะครับ มันก็จะขยับได้ลักษณะนี้นะครับ แต่สำหรับเรื่องของการจับถือนะครับ ด้วยวัสดุและพื้นผิวของตัวเคสแบบนี้นะครับ ทำให้เรื่องของการจับถือถือว่าทำได้มั่นใจมั่นคง แล้วก็หนึบมือดีทีเดียว ก็ถือว่าเป็นเคสอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบฟีลลิ่งในการจับถือพอสมควรเลยนะครับ ไม่ลื่นมือดี เนื่องจากว่าเคสตัวนี้นะครับ รองรับการทำงานร่วมกับ MagSafe ด้วย เราก็มาทดสอบเรื่องของการใช้งานร่วมกับตัว MagSafe ของ Apple กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็แปะตัว MagSafe เข้าไปที่บริเวณด้านหลังของตัวเคสนะครับ การยึดติดก็ถือว่าแน่นหนาทีเดียวครับ ห้อยแล้วก็เขยับเขย่าดูนะครับ เห็นได้ว่ามีความแน่นหนาของตัวแม่เหล็ก ถือว่าไว้ใจได้ทีเดียว สำหรับเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ด้วย MagSafe นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ มีสัญลักษณ์การชาร์จแบตเตอรี่ของ MagSafe ขึ้นที่ตำแหน่งบริเวณการชาร์จแบตนะครับ ความแน่นหนาไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องของการดึงตัว MagSafe ออกก็ต้องออกแรงกันนิดหนึ่งเหมือนกัน เมื่อเรา test การทำงานร่วมกับ MagSafe แล้วนะครับ ก็ถือโอกาส test เรื่องของการใช้งานร่วมกับตัว MOFT Snap On ด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ เราก็แปะ MOFT Snap On เข้าไปที่บริเวณด้านหลังของเคส อย่างที่เราใช้งานปกติ ก็จะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับตัวเคสที่ผมเคยทดสอบนะครับ ตำแหน่งของ MOFT Snap On ในรุ่นเดิมที่ใช้กับ iPhone สิบสอง ก็จะมีขอบที่ชนกับตัวขอบของตัวกล้องพอดีนะครับ แต่การใช้งานก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ใช้งานได้ปกติ ความแน่นหนาของตัวแม่เหล็ก ก็ถือว่าแน่นหนาดีนะครับสำหรับตัวเคสรุ่นนี้ การใช้งานร่วมกับตัว MOFT Snap On ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโดยการใช้ MOFT Snap On เป็น stand นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Portrait หรือ Landscape ลักษณะแนวนอนแบบนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างดีนะครับ แน่นหนาเป็นที่ไว้ใจได้ทีเดียว การดึงออกก็ต้องออกแรงนิดหนึ่งนะครับ ความแน่นของแม่เหล็กก็เทียบเท่ากับเคสของ Apple เองเลยทีเดียว รับตำแหน่งในการติดอย่างโหมดที่เป็น Float นะครับ ก็ถือว่าแน่นหนานะครับ การตั้งใช้งานแล้วก็ความแข็งแรงความแน่นหนาของแม่เหล็ก ก็ถือว่าไว้ใจได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสตัวหนึ่งที่รองรับฟังก์ชันต่างๆของ MagSafe ได้เป็นอย่างดี เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการถอดเคสนะครับ แม้ว่าขอบมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ แต่วิธีที่ผมแนะนำก็คือเราไปดันที่บริเวณกล้องของตัว iPhone จะดีกว่านะครับ ง่ายที่สุดแล้ว เนื่องจากว่าเราต้องมั่นใจครับว่าตัวเครื่อง iPhone ของเราแข็งแรงนะครับ เราดันจากตัวบริเวณเลนส์กล้อง ก็จะถอดเคสลักษณะนี้นะครับ เคสที่มีความแน่นหนาได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้น และนี่ก็คือการแกะกล่องและรีวิวเคส Otterbox รุ่น Symmetry Plus นะครับ ที่เป็นเคสกันกระแทกที่รองรับ MagSafe ด้วยก็ถือว่าเป็นเคสตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณภาพการผลิต และก็เรื่องของป้องกันการกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ